ครับวันนี้เราจะมาทำใส่กันกระแทกนะ นะ ใส่กันกระแทกเพื่อจะทำเป็นรถบรรทุกนะครับ คือถ้ามันเป็นถ้ามันเป็นลักษณะนี้เวลาเวลาที่เราโดนกระแทกปุ๊บเนี่ยมันจะทะลุตัวถังออกไปเลย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมาใส่นะลายกันกระแทกนะครับ แล้วก็กั้นเวลาเวลาที่เราบรรทุกของมันมีกลิ่นนะฮะกลิ่นเอ่อหมายถึงว่าพวกสารเคมีอะไรพวกนี้ นะครับ คนขับมันก็จะไม่ต้องไม่ต้องสูดลมสูดดมด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ นะอันนี้เรา ไปเยอะแล้วนะครับ เกือบเสร็จแล้วนะครับอีกนิดเดียว วันนี้เรา มาติดตั้งแผ่นกันกระแทกนะครับ เผื่อมีใครเป็น ดูเป็นตัวอย่างเป็นแนวทางนะครับ นะประตู เวลาเราขนของนะเวลาโดนกันกระแทกนะฮะ ตัวรถเราก็ไม่ช้ำนะฮะปลอดภัยนะครับขนของเราก็กระแทกได้ นะครับแผ่นมิเนียมลาย ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ